สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้า คันนี้เป็น Harley Davidson LOW RIDER ST นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เลขไมล์คันนี้ หกพันสองร้อยหกสิบแปด miles ค่ะ ใครอยากเป็นหัวแถวนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ คันนี้เป็น Harley Davidson LOW RIDER ST สเปคของตัวรถค่ะ สเปค MLY นะคะ เป็นรถที่ผลิตเดือน สาม ปี ยี่สิบสาม ค่ะ ST เครื่องยนต์ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม CC ค่ะ ให้ดูของแต่งนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ ซื้อคันนี้ไปคือได้ขี่คันหน้าสุดแน่นอนนะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะ ท่อนะคะ เป็นท่อ Somsong Fulltitanium นะคะ คันนี้ไล่เบาทั้งคันนะคะลูกค้า ท่อแล้วก็มี cam นะคะ คันนี้ cam เป็น Star สามสิบทับสามสิบ ค่ะ กรองนะคะ TRASK ค่ะ คอ ไอดี S&S คันนี้จูน DIRECT TUNE นะคะ แล้วก็โช้คหลังเป็น OHLINS ค่ะ นี่เลยปรับตรงด้านนี้นะคะ ชุดแฮนด์ค่ะ เป็นเยื้อง KRAUS นะคะ ตุ๊กตาก็เป็นของ KRAUS ค่ะ จับเรือนไมล์ KRAUS นะคะ บวกกับแฮนด์ FLY สีแดงค่ะ สูงรวมกัน สิบสอง นิ้วนะคะ คันนี้ค่ะเหมือนที่บอกนะคะ ไล่เบาค่ะ น็อตเป็นไทเทเนียมทั้งคันนะคะ หล่อๆเลยค่ะ แดงทองนะคะ ตรงนี้นะคะ ฝาระบายแรงดันห้องเกียร์นะคะ เป็นของ TRASK ค่ะ คันนี้นะคะเหมือนที่บอกว่าไล่เบานะคะ ไล่ยังไงนะคะ เพราะว่า part ขับ part ทั้งคันเป็นคาร์บอนหมดเลย ยกเว้นถังน้ำมันอย่างเดียวนะคะ กระเป๋าค่ะคาร์บอนนะคะ ครอบแบตซ้ายขวาเป็นคาร์บอนนะคะ เป็นคาร์บอนแล้วก็มาทำเป็นชุดสี custom ทับนะคะ นี่เลยค่ะ บังโคลนหลังคาร์บอนนะคะ ลูกค้า คาดกลางถังน้ำมันคาร์บอนค่ะ บังโคลนหน้านะคะคาร์บอนค่ะ หัวก็เป็นคาร์บอนค่ะ นี่ดูเลยนะคะ แล้วก็อกล่างก็เป็นคาร์บอนเช่นเดียวกันค่ะ เป็นคาร์บอนทั้งคันนะคะ แน่นอนว่าเบาแน่นอนนะคะ แล้วก็ชุดสีของเขาเป็นชุดสี custom paint ที่สวยมากๆ งานดีงานละเอียดให้ดู detail ค่ะลูกค้า โห คันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะ เจ้าของเดิมแต่งมาแบบจัดหนักจัดเต็มมาก รถเจ้าของคนเดียวนะคะ คันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ไฟท้าย ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวหลังเป็น Custom Dynamic Pro Beam ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ปลอกแฮนด์เป็น Hard Rock นะคะกระเบาะเป็นเบาะ Saddlemen เอส ดี ซี นะคะ ฝา Timer ค่ะ เป็นของ TRASK ใสแบบนี้เลยนะคะ พักเท้าค่ะ คนขับพักเท้าคนซ้อนนะคะ คันเกียร์ก้านเกียร์ คันเบรกทุกอย่างเป็น Run Stock ทั้งหมดเลยค่ะ crash bar หน้า crash bar หลังเป็นของ Custom Bike นะคะ ไฟหน้าแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ ไฟหน้าพร้อมกับไฟสปอตไลท์เป็นของ Baja Design นะคะ หล่อๆเลยค่ะ หัวแถวไหมคะคันนี้ ของแต่งแบบล้นมากค่ะลูกค้า สวยมากนะคะ สีสวยมาก ชุดสีสวยมากๆค่ะ นี่เลยนะคะ คันเกียร์ run stock ก้านเกียร์ run stock ค่ะ รถปี ยี่สิบสาม นะคะ นี่ที่แอดมินบอกเป็นของ TRASK นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นโซ่สเตอร์ด้วยนะคะ ก็คือรองรับแบบการออกตัวแบบ ดุบดิบดิบดุดุเลยนะคะ สำหรับปี ยี่สิบสาม นะคะ ก็จะมี traction control มาเพิ่มตรงด้านนี้นะคะ มีประกับคันเร่งค่ะ ตรงนี้ด้วยเป็นของสมทรงนะคะ ได้ไปคือไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วค่ะลูกค้าขี่ออกทริปได้เลยนะคะ ราคาค่าตัวตารางดาวผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ